สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกับนีนะคะ เที่ยวกับสะใภ้ Japan by suwanneechan นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ ก็เมื่อ เมื่อสกี้ เมื่อสกี้วะ เมื่อสักพักนะคะ สักพักนี้ก็ เอ่อ ไปซุปเปอร์มานะคะ ไปซุปเปอร์ เอ่อ ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ เป็นยงซุปเปอร์นะคะ เป็นซุปเปอร์เล็กๆใกล้ๆบ้าน เดินไปค่ะเมื่อกี้ ร้อนมาก แล้วจะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ ที่ไปซุปเปอร์มา เอ่อ ไปซื้ออะไรมาแล้วได้ผักอะไรมามั่งนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ผักสลัดนะคะ ผักสลัดที่ญี่ปุ่น แล้วก็ต้นหอมค่ะ อันนี้เป็นต้นหอม ต้นหอมยักษ์นะคะ ต้นหอมยักษ์ของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นส่วนมากกับ ทำกับข้าวนะคะ จะก็จะใช้ ต้นหอมเป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็ได้เห็ดนะคะ <laughs> ได้ถั่วงอก ถั่วงอกอันนี้ อันนี้เดี๋ยวดูบิลก่อน ถั่วงอกราคา ราคาสิบ สิบเก้าเยนนะคะ เก้าเยนก็ เอ่อ วิ ประมาณ สี่บาท แล้วก็ได้กิมจิค่ะ ได้กะทิ กะทิไทยนะคะ กะทิกล่อง กะทิกล่องอันนี้อยู่ที่ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเยนนะคะ กล่องประมาณ ยี่สิบกว่าบาท ไม่ถึง สามสิบ บาท ก็ <laughs> น้ำมันพืช น้ำมันพืชญี่ปุ่น หัวไชเท้าค่ะ แล้วก็นม อันนี้เป็นนมจืดนะคะ เป็นนมจืดของญี่ปุ่น จะเป็นนมตัวนี้จะเป็นไขมันต่ำนะคะ นี่ก็จะเอามากินกับ ซีเรียลนะคะ กินคู่กับซีเรียล นะคะ กินคู่กับอันนี้ตอนเช้า ตอนเช้าเราจะกินซีเรียลกัน ก็จะมีสองรสนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ นี่แฟนจะกินรสนี้ ส่วนนี้จะกินรสสตรอเบอรี่ นมก็ จะเยอะหน่อย แล้วก็ พริกนะคะ เป็นพริกป่นญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ราคาสองร้อยกว่าเยน แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่แช่แข็ง สตรอเบอรี่อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ราคาสองร้อยหกสิบ แปดเยนค่ะ ก็ ก็ สามโล ก็ ประมาณเก้าสิบกว่าบาท อันนี้ นะคะ ลิ้นจี่ เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ เอ่อ เป็นลิ้นจี่แช่แข็งนะคะ เป็นของแช่แข็ง ก็อันนี้ก็สามร้อยกว่าเยน ร้อยกว่าบาทค่ะ แล้วก็อันนี้ อินทผลัม แล้วก็ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รู้จัก ลองซื้อมาชิมค่ะ เห็นมัน เห็นมัน เอ่อ ฉ่ำๆนี่น่าอร่อยก็เลยลอง ลองเอามาชิม ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นคือร้อนมากเลยนะคะ อากาศร้อน แล้วก็จะจัดของใส่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวนี้จะ เอ่อ เก็บของ แล้วก็ แพ็คของใส่ตู้เย็นนะคะ แล้ว ค่ะ อันนี้ก็จะ เอ่อ เป็น ของที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ ราเมง พวก ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ของที่เราก็นั่นกลับมาเปลี่ยนเป็นใส่ เอ่อ กระปุกแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสด นะคะ ส่วนเนื้อ ส่วนเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้ออะไรก็อยู่ อันนี้จะเป็นไอศกรีม ก็จะเป็นล็อกนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่เป็นปลา นี่ก็จะเป็นพวกเนื้อ อันนี้เป็นหอย หอยแช่แข็งนะคะ ปลาหมึก ปลาหมึกแช่แข็ง ก็เป็นหมู เป็นกุ้งค่ะ แช่แข็ง อันนี้ก็จะเป็น ผักนะคะ เป็นพวกผัก ผักชีผักอะไรนะคะ พวกกะเพราแช่แข็ง เป็นพริก พวกพริกแช่แข็งนะคะ นี่จะเป็นพริก อันนี้เป็นพวกผักแช่แข็งนะคะ เป็นมะระ นี่มีมะระ เป็นฟักทอง เป็นพวกถั่ว นี่จะเป็นผัก ผักแช่แข็งทั้งหมดเลยค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย